พี่น้องค่ะบริเจเปิ้นสายห้ากับพามาเบิงแพแล้วกับพี่น้องของสถานที่ท่องเที่ยวแล้วกับพี่น้องค่ะ ขี่มอไซค์มาแล้วกับพี่น้อง อากาศเย็นสบายค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านวังใหญ่นะคะพี่น้อง ค่ะ เป็นไหนกับพี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์มาทำกันพี่น้อง นะคะพี่น้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศของหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องค่ะ นอนอยู่เฮือนมันอยู่บ่ติดกับพี่น้อง อันนั้นเมียนเฮือนเมียนซ่านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้แล้วเนาะก็อยู่บ่ติดกะเที่ยวหลานมาพี่น้องค่ะ อยากมาให้พี่น้องเห็นหม่องสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอวังสามหมอนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านของวังใหญ่นะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นบรรยากาศที่ว่าทางลงมาวังใหญ่นะคะพี่น้อง มันเขาสิห้องยันสถานที่หม่องเนี่ยคือเป็นห้องเอ่อเป็นนั่นหาดดอกคูณนะคะพี่น้องค่ะผู้ใดมาหาเจเปิ้ลสายห้านี่ก็สามารถ มาหาเจเปิ้ลสายห้าได้พี่น้องสิพาประมวลนะคะพี่น้อง ค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องนึงแล้วก็หม่องนี้ก็เป็นตำนานเอ่อวังใหญ่นะคะวังอีแขบักฮาวกับมันแม่นางคำบางนะคะพี่น้องค่ะนี่เนาะ ฮอดแล้วพี่น้องค่ะนี่ แหล่งท่องเที่ยวรำบัญชาติพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องก็เป็นสถานที่นะคะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นแพ โอ้ยอันผู้พาขี่รถนี่ โอ้ยให้หลานพามาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเออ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  จะแม่นดอก
ว่าอย่าเฝ้าท้าย
พี่น้องนี่พี่น้องค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวเด้อค่ะพี่น้องหาดดอกคูณพี่น้องผู้ใดมาหาเจเปิ้ลสายห้า โอ้ยพี่น้องค่ะนี่งามบ่ค่ะพี่น้องโอ้ยสุดเสด็จภาพก็งามเนาะค่ะมันก็หักแล้วพี่น้องเด้เอามือถือเอา แอนแอน อุ้ยงามงามงามพี่น้องนี่เห็นบ่ค่ะนี่ สวยงามอลามตา อ้าวพี่น้องค่ะ โอ้ยบางเรียนอ่านกาสี พี่น้องคะเจเปิ้ลสายห้ากะสี อธิบายให้ฟังนะคะเนาะมองนี่ก็เป็นสถานที่นะคะพี่น้องนี่ ค่ะสถานที่ก็คือว่าหมองเป็นแพนะคะพี่น้องผู้ใดมา <laughs> โอ้ยอันหลานก็ได้ บอกอยู่ บอกอยู่แวบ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 อยู่มันก็บ่ย่างตามได้พี่น้องร้านนี่โอ้ยมามาพี่น้องสิพามาเบิ่งค่ะบรรยากาศสวยงามนะพี่น้องค่ะเออนี่ค่ะสิพามาชมนะค่ะพี่น้อง พี่น้องสวยงามไหมคะพี่น้องเอาเบิ่ง งามหลายเลยค่ะพี่น้องนี่ สถานที่หม่องท่องเที่ยวเป็นหาดดอกคูณของอำเภอวังสามหมอเลยค่ะพี่น้องผู้ใดมาเด้อค่ะพี่น้องอยากมาเที่ยวมานั่งล่องแพซุ่มได้เต้นได้เนี่ยเลือกได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่งามสวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้อง สวยงามแล้วพี่น้องเนาะค่ะ สวยงามมองนี่สถานที่มองนี่ก็สิมีกับข้าวกับน้ำครบพร้อมเลยค่ะพี่น้องค่ะอยากกินอะไรสั่งได้เลยอุ้ยแม่ค้าก็หอบบักฮุงมาอึ้งยึงอะยะอยู่น่ะ
เมื่อว่าก็ดีใจที่แม่
โอ้น่ะโอ้ยแม่ค้าหันไปเบิ่งแม่ค้าแล้วแม่ค้าตากล้องน่ะนี่บ่ค่ะแม่ค้าเพิ่นก็เตรียมบักฮุงเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมาก็ได้กินตำบักฮุง
เอ๋
มีปลาเผามีอันยำมีตำบักฮุงปลาเผาทุกอย่างนะคะ มาสัมภาษณ์ค่ะอ่าอีแม่อีแม่มีหยังขายแน่นี่
เราเบียร์อาหารเครื่องดื่มมีครบค่ะ
โอ้
แต่อยู่
โอ้ยพี่น้อง
ไม่ยังล่ะ
แบบนี้แม่จะมีหยังขายเนี่ยคำแรกเลยกับพี่น้องอันโอ้โอ้โอ้พี่น้องให้ฟังเอาละเด้อไปรีกลับไม่ฟังเอาละเจ้าเออแต่สิมีครบหมดนะคะเครื่องดอกเครื่องดื่มทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะกับ
มีครบหมดค่ะ
จ้าไม่ก็คือบ่ต้องเอ่ยมาอยู่ที่นี่ก็คือ
ต้องเอ่ย
ค่ะมีครบหมดทุกอย่าง
มันผิดกฎหมาย
ตำบักฮุงปลาเผาปิ้งย่างยำโอ้ยน้ำลายไหลกำลังขูดกับพี่น้อง
พี่ผัวแหละตำหุ้งปลาเผา เปิด ตลอด
เปิดตลอดนะคะตลอดนี่คือเป็นเวลาเท่าไหร่คุณแม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเท่าไหร่
ไม่เออตอนเย็นก็ห้าโมงหกโมงแล้วแต่แขกจะขึ้น
ฮะ อ๋อแล้วแต่แขกจะขึ้นนะคะพี่น้องค่ะกับพี่น้องเงินแขกติดล่มไหลกันลากไปหอดทุ่มสองทุ่มแล้วกับพี่น้อง
จ้า ว้ายเมื่อวานเราต่อไฟพร้อมหมดแล้ว
ต่อไฟให้พร้อมพี่น้องโอ้ยพี่น้องขาเลิศเลิศเลิศมากเลยค่ะพี่น้อง
เอาให้ถูกใจเลย
อ่านี่ก็ก็ห้องหาดดอกคูณใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หาดบางใหญ่ค่ะ
หาดวังใหญ่นะคะแต่เป็นฉายาโอ้ยหลานนี่เป็นตาตีกกหู <laughs>
<laughs>
เอา
หลานมาเขา
ป้ายป้ายป้ายมันเขียนจั่งซั้น
โอ้ไปเจียนสันอ้าวโทษหลานมาได้โทษหลานมาได้
อันหาดดอกคูณอยู่ทั้งพูน
อ่าดอกคูณอยู่ทางพูนโอ้มันเอาถือกอยู่สันพี่น้องกันมันมีหลายหมองนะพี่น้องเนาะเอาหมองนี่ซะก่อนน่ะนี่เป็นหาดวังใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเนาะ
จ้า เชิญเที่ยวเชิญชมเลยตั้งแต่โควิดมานี่โอ้ยอีแม่จะตายเลย
ค่ะ เชิญชมเลยกับพี่น้องค่ะมาพี่น้องบาทที่นี่เจเปิ้ลสายห้าสิยางผ้าเลาะเบิงเนาะค่ะพี่น้องจะข้าวกับมีเรือมีแพนะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นบรรยากาศสวยๆงามๆค่ะพี่น้องนี่อยากแนะนำเนาะผู้ใดมางามอีดีค่ะพี่น้องค่ะนี่ อีแม่เวลาเขาเจ้าไปเขาเจ้าไปจังไดขี่เรือไปบ่
ขี่เรือไปค่ะเรือไปส่งจ้า
โอ้เรือไปส่งบ่ตาเจเปิ้ลสายห้ากะเซียนกะเซียนเอ้าไหนไหน <laughs> อยากได้ค่าตัดผมดีนักพายกระเป๋าให้น้ำ <laughs> พี่น้องเอ้ยใส่ร้านไปสมปีได้พี่น้องก็อยากได้ภาพงาม อ่ากะสิพามาชม <laughs> สิพามาชมพี่น้องแต่อยากหูกันละวันหลานหลานมันสิยากนำบ่
นั่นแหละเลือกฟังน่ะฟังไปโลด
อันร้านยังได้ค่าตัดผมพี่น้องบอกให้มาเป็นตากล้องไงแน่พี่น้องมึงเนี่ยมันสิร้านบ่กล้ายางน้ำแต่นี่ พี่น้องขามาเบิ่งน้ำใสใสพี่น้องนี่น้ำเย็นเย็นค่ะ มาเด้อบ่ได้ค่าตัดผมเด้อ
เฮ็ดกับบาปข่อยคักเนาะ
พี่น้องงามบ่ค่ะ สวยงามอลามตาโอ้ยพี่น้องไม่ได้น้ำกันใสเย็นค่ะพี่น้องวู้ โอ้ยพี่น้องโอ้ย
พาไปโรงพยาบาล
ร้านร้านเริ่มรับว่าได้พี่น้องบรรยากาศก็สวยงามเลยพี่น้องหนึ่งน้ำค่ะพี่น้องค่ะไหลเย็นเห็นตัวปลาน้ำใสใสค่ะพี่น้องนี่เนาะนี่ พี่น้องน้ำใสมากเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่เฮ้ยปุดะ เอาไปเองนะพี่น้องหนูมาเรียนนี่ย่ำไหนพี่น้องขากันได้จีเนี่ยกัน <laughs> กะสิมวนเต้นยาวยาวเอ้าเอ้าเอ้า ยาวยาว กันได้จีเนี่ยนี่เต้นเลยค่ะพี่น้องกับบูกับพวกเนาะขันมาเนี่ยกันนัดหมูนัดพวกมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ กะสิมานางเป็นนางแบบไผ่เบิ่งนะค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีหลายเต้นหลายซุ่มเด้อค่ะพี่น้องขันมากซุ่มใดเต้นใดเลือกเอาเลยนะคะพี่น้องนี่ นี่ก็ย่างมากแล้วค่ะพี่น้องเนาะมันมีเรือค่ะพี่น้อง วันแล้ว <laughs> วันแล้วถ้านั่งเพิ่น เอ๊ะ เอ๊ะบ่เด้แต่ว่าหลานก็เสียบ่เป็น <laughs> บ่ต้องไปต่อยเด้อกันดับแล้ว <laughs> ดับแล้วดับเลยเด้มาค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็มีห่วงยางเด้อค่ะพี่น้อง มีห่วงยางแล้วก็มาเบิ่งเรือค่ะพี่น้องนี่เรือก็คือว่าเพิ่นสินำคนนี่คือคือบ่ต้องย่างน้ำก็ได้พี่น้องค่ะ บ่ต้องย่างลงมาน้ำก็ได้พี่น้องเพิ่นก็สิมีเรือตั้งแต่พุ่นเลยเพิ่นก็สิพาไปค่ะพี่น้องนี่มาเบิ่งเรือเนาะ จะมีเรือโอ้เปียกกับเปียกเด้อมื้อนี้เด้อ เนี่ยค่ะพี่น้อง
เอาล่ะ
ก็สิเป็น
อย่าให้ข่อยย่างนำคักหลาย
พี่น้อง พี่น้องเอ้ยหลานหลานจมแล้วหลานว่าจะเอาหลานจะยางลงเลิกหลาย พี่น้องคะนี่ก็ใหญ่เห็นบรรยากาศงามๆเนาะค่ะเนาะอยากได้ค่าตัดผมกับย่างน้ำเหมือนตัว <laughs> มาเฮ็ดบาปหลานเนาะบางแน่นี่ก็เป็นเรือค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นเรือแต่ว่าน้ำใสใสได้อค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาได้อค่ะพี่น้องเฮาก็มานั่งอยู่ซุ่มอยู่ซุ่มแต่ละหม่องได้อค่ะพี่น้องเนาะบางแน่ โอ้เป็นเรือเนาะอันเป็นอันเป็นสตาร์ทเครื่องเด้อค่ะพี่น้องสตาร์ทเครื่องนี่สามารถคือว่านั่งแล้วก็เพิ่นสิพาขี่วูดไปกลางน้ำก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นเรือเด้อค่ะพี่น้องมองนี่นี่ ก็สิมีเรือเป็นสตาร์ทเครื่องเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิพาขี่กันเฮาเนาะเฮาอยากชมวิวมันสิมีของห้องอีหยังเหรอ อันที่ว่าอันนั้นอันนั้นขึ้นคาบแล้วก็บิดคือจังหยันอยู่แถวอันนั้นในเมืองพัทยาน่ะแหม พี่น้องเอ้ยหลานข่อยบ่รู้โอ้ย โอ้ยอย่างน้อยสกูตเตอร์แล้วอีหยังวะ เขาเออ <laughs> พี่น้องขาหลานใส่หัว อันนั้นแหละพี่น้องมันเป็นแมงกับพี่น้องมันคือจังแมงมอเตอร์ไซค์นี่แหละแต่มันขี่ได้นานเนาะพี่น้องพอสตาร์ทได้แมวก็เฮากับเพิ่นเทเซาเซาแม่กับพี่น้องเฮาก็ขึ้นขี่พอขึ้นขี่แล้วก็บิด พี่น้องบิดไปน้ำน้ำเลยค่ะพี่น้องค่ะก็คือมองนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็สิเป็นชั่วโมงเด้อค่ะอัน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 ที่ว่าเป็นที่ว่าบิดขี่ได้เด้อค่ะพี่น้องหนูก็บ่ฮู้จักซื้อเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องค่อยว่าเบิ่งเวลาเทศกาลเขาจะเอามาลงเขาเจะก็จะมาลงหลายคันเด้อพี่น้อง ขี่อันนั้นสวนทางกันอยู่พี่น้องงามงามเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย เอาสิพามาเบิ่ง โอ้ยเบิ่งแม่พี่น้องขึ้นขี่เรือ อันนี้ก็เป็นเรือ เรือพันผ้าออกไปแล้วค่ะพี่น้องเนาะ บ่มีแนวเฮ็ดนะพี่น้องเนาะอะเด้อเดียงด่าง <laughs> อีหยังเดี๋ยวนี้ อะไรคะคุณหลาน
มันโดนมันโดน
พี่น้องเอ้ยเออป้ากับข้าตะเหลียนอยู่ร้านกับว่า
มัน
มันโดนมันโดนพี่น้องขานี่ ตึงตึงตะดึงตึงตึงตะดึงตึงตึงตะดึงตึงตึงเอ้าเอ้าตึงตะดึงตึงตึงตะดึงตึงตึงตะดึงตึงตึงเอ้าเอ้า พี่น้องกับมวนตามภาษาไปเนาะกับพี่น้องขานี่ก็เป็นเส้นเป็นตุ่ม โอ้ทามึง โอ้พี่น้อง โอ้ยส่วนจะได้ภาพมันงามมากเลยเนาะพี่น้องค่ะอืม กับผ้ามวนดิบไปแล้วพี่น้องกูจังมวนดิบ <laughs> มวนดิบพี่น้องเอ้ยตามจริงมันก็ต้องมีหมูมีผัวหลายเนาะมันจังสิขำกันนี่ห้ามมวนดิบเนาะอันนี้หนูกับผ้าไปตามภาษาหนูละมวนดิบมาบาทที่นี่มาส่งต่อมาบาทที่นี่สิผ้าเบิงช่วงบรรยากาศพี่น้องค่ะ นี่พี่น้องนี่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  นี่ค่ะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮาสนใจแล้วพี่น้องนี่ก็เป็นน้ำใสใสนี่ นี่เห็นป่ะพี่น้องค่ะนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย มึงสภาพหลานข่อย <laughs> อยากได้อยากได้เงินตัดผม ใส่สุดมาป้าป่าไปหาเห็ดก็บ่ได้เห็ด <laughs> ป้าเลยว่าคลิปอันคลิปหาเห็ดมันมันอันได้เห็ดบ่หลายมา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 ป้าไปฟังไงเนี่ยตั้งเป๋ตั้งเงิน <laughs> ทุ่งยามพี่น้องเอ้ยแต่ที่ตนศาสตร์บ่แน่ <laughs> อันสามีไปกับข้าไปเฮ็ดธุระอีน้ำไห้น้ำหน้านะคะพี่น้องหนูก็อยากพามาเบิ่งคลิปนี่ก็มีร้านอาหารนะคะพี่น้องเสบียงอาหารทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็ครบหมดนะคะพี่น้องค่ะใครอยากมานะคะพี่น้องเด้อมาหาเจเปิ้ลสายฮานะคะพี่น้องค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะพี่น้องค่ะ ก็มีเรือให้ขี่ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องเพิ่นว่าอย่าบอกพี่น้องดูหลาย <laughs> เรื่องของเรื่องมันเกิดกับเว้าอยู่ <laughs> บ่รู้ว่าสิเว้าอีหยังต่อกับพี่น้องพี่น้องอย่างละอัน เอฟ ซี เพิ่นว่าอย่าเว้าพี่น้องดูหลายอย่าพี่น้องพี่น้องดูหลายเพิ่นว่าโอ้ยมันเกิดบ่พี่น้องเห็นบ่งามงามกับพี่น้องขานั่น <laughs> กับพี่น้องอีกคือเก่า เนาะค่ะนี่เห็นหรือเปล่าคะนี่โอ้ยสวยงามมากเลย สวยงามนะคะเนาะ นี่ นะคะนี่นะคะบรรยากาศนะคะเนาะจะอยู่ซุ่มใดเต้นใดนี่เป็นซุ่มเป็นซุ่มนะคะพี่น้อง ค่ะมีเรือขี่ไปกับมีเรือนะคะเรือสตาร์ท เป็นน้ำหมอกน้ำมันพะกะ พาแลนไปกลางน้ำกันได้นะคะพี่น้องเนาะเขาก็สิมีอันนั้นเสือล่มชูชีพให้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ก็สิมีเห็นคันเฮามวนแล้วเฮาอยากมีก็มีห่วงยางนี่พี่น้อง ห่วงยางนี่ค่ะห่วงยางเห็นบ่พี่น้องซุ่มเนาะ เป็นซุ่มเขาก็ถ่าย เขาก็ นั่งเล่นนั่งม่วนนั่งหัวไปพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นบรรยากาศเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำนี่จะมันใสคักใสแน่ คุณน่ะเห็นบ่พี่น้องค่ะ ย่างพาพี่น้องลงมานี่มันย่างได้เด้อค่ะพี่น้องกันเฮาบ่นั่งเรือก็สามารถย่างได้ค่ะพี่น้องนี่ ก็เป็นสถานที่ที่โด่งดังอยู่ในอำเภอวังสามหมอแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเนี่ยสิเฮ็ดซุ้มไว้อยู่กลางน้ำหลายหลายพี่น้องเนาะ ผู้ใดมา <coughs> เที่ยวมาหยังก็มา สถานที่หมู่นี้บ่มีผู้ใดพลาดเลยค่ะพี่น้องเป็นบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะพี่น้องย่างไปย่างมาก็สิเครื่องเอวแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งข่อยนำเด้อย่างไปย่างมาก็สิเครื่องเอวแล้วย่านพี่น้องบ่ได้บรรยากาศงามๆค่ะพี่น้องขานี่ สาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางค่ะหนูขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้องถ่ายทำขออนุญาตเด้อลูกหลาน ค่ะพี่น้องนี่เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะงาม สำบายตาเนาะ น้ำเพิ่นก็สิหลายเด้อค่ะพี่น้องมันเป็นเขื่อน เขื่อนธรรมชาติเด้อค่ะเชื่อมไปหาหม่องหนูยกสะดุ้งค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศสวยๆ นี่หนูก็ย่างลงมาได้อพี่น้องนี่ ย่างลงเรื่อยๆสิเป็นเพียงเอวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยยังคือมางามงามเนาะพี่น้องนะคะเนาะ เฮาก็มานั่งกลางๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสี่ห้าคน เฮามวนกันค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นก็ว่าคันมาแต่เช้าก็มีบริการตั้งแต่เช้าเด้อค่ะพี่น้องจนฮอดค่ำ เอ่อฮอดทุ่มสองทุ่มเพิ่นก็มีต่อไฟให้พร้อมค่ะพี่น้องค่ะคันติดลมแน่พี่น้องเด้อบางคนเมาก็บ่ได้ฮอดเมื่อพี่น้อง <laughs> บางคนได้ที่อะไรพี่น้องนอนคาแพก็มีนะคะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นหม่องท่องเที่ยวแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นมีหม่องพักมี สถานที่พักพร้อมนะคะหรือผู้ใดมาเที่ยวก็มีหม่องท่องเที่ยวมีสถานที่พักนะคะพี่น้องอยากให้เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ยยืนอยู่นี่กับเครื่องเอวแล้วค่ะพี่น้องค่ะเปียกมอดยอดแล้วค่ะพี่น้อง อืมเงียบๆให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสวยๆกันเนาะจะเข้า โอ้ยเย็นสบายเลยพี่น้องเสียงลมก็วื้อวื้อวื้อเนาะ มากับมานอนเล่นผู้เดียวก็ได้พี่น้องแต่ส่วนมากเขาเจ้าก็สิมาเป็นหมู่เป็นพวกนะพี่น้องนะคะเนาะ โอ้ยก็เป็นมาพุ่นละพี่น้องเอ้ยไปอยู่กลางน้ำพุ่นค่ะเห็นอยู่บ่ค่ะ เป็นนางมาอยู่กลางน้ำเลยพี่น้องเป็นพาเรือเนาะนางเรือไปอยู่กลางน้ำมันก็เป็นเล่นเนาะค่ะพี่น้องน้ำก็หนูยืนอยู่หมองนี้ก็สิเพียงเอวแล้วก็พี่น้องคันไปหอดหมองพูน <laughs> ตัวหมวยเด้อพี่น้องเอ้ย กันม่วนกันเนาะก็ต้องเป็นวัยรุ่นหรือว่าว่ายน้ำเป็นนะคะพี่น้องเนาะเขาเจ้าก็สิกล้าไปเนาะวัยรุ่นวัยรุ่นเพิ่นก็สิมักบางคนก็สิมักอยู่กลางๆนี่บ่วัยรุ่นกับ อันผู้เฒ่าก็ไปได้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็มีอันนั้นเสื้อชูชีพให้ค่ะมีห่วงยางมีหยังเขาเจ้าก็เบิ่งอยู่ตลอดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ธรรมชาติสวยงามเนาะมีภูเขานะคะพี่น้องภูเขาแถวนี้ก็จะมีเห็ดออกเยอะ เวลาเห็ดออกเด้อพี่น้องเอ้ยเอาไปก็บ่ไหวค่ะพี่น้องค่ะอุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้องค่ะทั้งป่าทั้งเงิน เห็ดทั้งเขาทั้งน้ำมีครบเบิดค่ะอำเภอวังสามหมอนี่เนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่าติดอันดับในอำเภอวังสามหมอนี่ก็คือเอ่อ <coughs> อันก็คือแพนะคะล่องแพวังใหญ่นะคะพี่น้องเป็นหมู่บ้านวังใหญ่นะพี่น้องเนาะ ค่ะจังใดกะ เจ้เปิ้ลสายฮาเนาะค่ะกับพามารับชมกับพามาหาเบิ่งหมอง สบายหูสบายตามองเที่ยวเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มีหมองเที่ยวหมองใดหรือมาหาเจ้เปิ้ลสายฮาก็ติดต่อมาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะศูนย์ เก้า หก สาม แปด สอง ศูนย์ ห้า เก้า แปด เบอร์ ไอ ดี ไลน์ได้ค่ะพี่น้องค่ะศูนย์ เก้า หก สาม แปด สอง ศูนย์ ห้า เก้า แปดได้ค่ะพี่น้อง มาทักมาทายมาเยี่ยมมายามได้พี่น้องเด้อหนูก็สิพามาเล่นล่องแพอยู่แถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาเล่นอยู่นี่ก็บ่อยากเมื่อพุ่นละพี่น้องเอ้ยกันได้มาเล่นม่วนเฮฮาเล่นน้ำพร้อมกับพี่น้อง มาสะอันกะเจ้เปิ้ลสายฮาก็ฝากช่องให้กดแชร์กดไลค์กด subscribe ซับตะไคร้ยังไปพี่น้องค่ะ ก็ขอฝากช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะเด้อสวัสดีค่ะ ความพยายามมันก็หลายเนาะบ่มีกล่อง <laughs>